สวัสดีค่ะ เจอกับไอรีอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ลีพามาชมนี่แหละค่ะ หมากมังกรเนาะค่ะเนาะ ว้า แดงใบหวายนะ ตาแซ่บเลยเนาะค่ะเนาะ ดอกเพิ่นกำลังเป็นเนาะค่ะมึงนะ สองดอกเนาะค่ะเนาะ พุ้นค่ะ ทางพุ้น สองลูกเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปซื้อในตลาดแล้วค่ะ ปลูกไว้เนาะค่ะ ในบ้านเนาะค่ะ ได้กินได้ค่ะ นี่ก็นี่กำลังเหิมเนาะค่ะเนาะ โอ้ อันนี้ค่ะพี่น้อง พี่น้อง กระรอกมากินค่ะ เบิ่งแน่ อ๋อ เป็นโกนค่ะ เบิ่งแน่ กระรอกกินเพิ่นค่ะ บ่เก็บเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่เก็บเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแน่ เป็นโกนๆ กระรอกกินค่ะ เบิ่งแน่ ช่วงนี้ลำไยมันกำลังเป็นนวลเนาะค่ะเนาะ บางลูกสิก็ในดำแล้ว แต่บ่ทันแบบว่า บ่ทันเก็บเนาะค่ะ บ่ทันโตเนาะค่ะเนาะ กระรอกค่ะ กินก่อนละ เป้า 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 โอ้ หมาบ้านค่ะ เป้า เลยค่ะ นี่ก็เป็นจูมก่อนค่ะ เป็นจูมแล้วก็สิเป็นดอก เป็นดอกออกมาแล้วก็จะดอกก็สิตาย พอดอกตายแล้วก็ดอกก็สิหล่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะ หมากมันค่ะ นี่ค่ะ หมากมัน อลีอาจจะมาปลูกดอกค่ะ ฤดูแล้งก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัดไปปลูกไปซำเนาะค่ะเนาะ คือสีนะคะ ลูกหนึ่งนะคะ เฮ้ย นะคะ กำลังเหิม หมากกำลังเหิม กำลังแซ่บ พุ้นค่ะ ลูกหนึ่ง พุ้น แดงจะวายอยู่ค่ะทางพุ้น โอ้ พาดขึ้นจั่งซั้นจะเอาได้จั่งใดคะนะ ถ้าบ่สิดถิ่มเนาะค่ะเนาะ เอามีดสิดแล้วค่ะนะ จึงได้กินเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นคงสิปิดไปแล้วล่ะค่ะนี่ ลูกเนี่ย นี่ค่ะ เพิ่นปิดไปแล้ว จะอ่อนค่ะ จะอ่อน นี่บ้าน อันนี้มา บ้านพอเพียงเนาะค่ะเนาะ มาถ่ายให้พี่น้องชมเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปซื้อในตลาดเด้ค่ะ ปลูกกินเองกะเนาะค่ะเนาะ ปลูกกินเอง บ่ต้องใส่ยาใส่หยัง ใส่ปุ๋ยธรรมดาล่ะค่ะ ปลอดภัย บ่มีสารเคมีหยังเนาะค่ะเนาะ มังกร นี่นะคะ มังลำไยค่ะ เป็นในออกดำๆ จังหน่อย ประมาณ 2 เดือนก็เก็บได้แล้วค่ะนี่ มังลำไยนะคะ มึงนะ กำปำอยู่ค่ะ มึงนะ ค่ะ อลีมักเนาะค่ะเนาะ มักลายสีอันนี้ค่ะ ไอ้ดอกอะไรโกสนแม่นบ่คะนี่ มันบ่แม่นดอกโกสนใบโกสนแม่นบ่คะนี่ลายๆแบบเนี้ยเอาไปเฮ็ดกระทงนี่งามนะคะภาพแบบเฮ็ดกระทงเนาะค่ะเนาะ งามไม่ได้อลีว่านะ ค่ะคลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องทุกคนเนาะค่ะเนาะก็จะมีคลิปกินบ้างคลิปทำอาหารบ้างคลิปพาชมนู่นชมนี่รอบๆบ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จบคลิปนี้เพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ